รัฐบาลค่ะได้เดินหน้าฟื้นอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรียกความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวภายหลังมีกระแสข่าวพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามจากรายงานค่ะ
นี่เป็นภาพนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมในแหล่งท่องเที่ยวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งถูกระบุว่าเป็นชาวอิสราเอล ได้ถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย สร้างกระแสความไม่พอใจและเกิดกระแสด้านลบต่อภาคการท่องเที่ยวด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจึงสั่งการเร่งด่วนให้นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ พร้อมนางออนาชากีฟ เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย ณ สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวอิสราเอล หรือคาบัต ซึ่งตั้งอยู่ถนนรังสียานนท์ซอยสอง หลังสถานีตำรวจภูธรปาย พร้อมพูดคุยกับหน่วยงานความมั่นคงและผู้ประกอบการในพื้นที่ยืนยันไม่มีการแทรกซึมทำลายความมั่นคง หรือสร้างชุมชนเป็นแหล่งพักพิงของชาวต่างชาติ แต่อาจมีนักท่องเที่ยวที่อยู่นาน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของบางกลุ่ม ส่วนกรณีมีผู้มาลงทุนและตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ ได้รับการยืนยันว่าทุกคนยังเคารพกฎหมายของไทย และอยู่ในระเบียบ ไม่ได้ปฏิบัติตนที่เป็นภัยต่อคนในพื้นที่
ยืนยันว่าไม่มี ไม่มีการกระทำใดๆที่จะเป็นในเรื่องของการ ก่อการจารกรรมนะครับการ สร้างเครือข่าย ที่มันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอนนะครับส่วนที่มันเป็นศาสนสถานหรือที่เขาเรียกว่าฮาบาตนั่นเนี่ย เขาก็จดเป็นมูลนิธิที่ถูกต้องนะครับแล้วก็อยู่ในรั้วรอบขอบชิดนะครับไม่ได้ห้าม คนไทยเข้ากระทรวงมหาดไทยยุคนี้ไม่ ไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นซึ่งเราก็ทำให้เห็นมาในทุกจังหวัดแล้วนะครับว่าว่าขาใหญ่ต้องไม่มีโดยเฉพาะยิ่งชาวต่างชาติที่จะมาอาศัยความสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐและจะมาทำตัวเป็นเป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ย ผมให้คำยืนยันว่าเกิดขึ้นไม่ได้
สำหรับบรรยากาศการท่องเที่ยวในถนนคนเดินปายยังคงเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ออกมาเดินเที่ยวเลือกซื้อของฝากฝีมือคนท้องถิ่นและลิ้มรสสตรีทฟู้ดไทยที่มีให้เลือกหลากหลายทั้งข้าวหวานตลอดจนอาหารของชาติต่างๆที่มีให้เลือกยาวตลอดแนวถนนเสน่ห์ของเมืองเล็กๆที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวมาอย่างยาวนานภายใต้การดูแลความเรียบร้อยของตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนภายหลังมีกระแสข่าวพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะในพื้นที่ถนนคนเดินปายจึงได้มีการติดป้ายประกาศขอความร่วมมืองดสูบบุหรี่งดสูบกัญชาและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่เนื่องจากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งมาจากอาการมึนเมาขณะที่ผู้ประกอบการในพื้นที่ค่ะก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาจากกลุ่มนักท่องเที่ยวเพียงบางส่วนเท่านั้นและยังคงเชื่อมั่นในมาตรการของรัฐบาลและพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั่วโลกเสมอค่ะ ผู้ประกอบการร้านอาหารญี่ปุ่นย่านถนนคนเดินปายยอมรับว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นมีบางส่วนเป็นเรื่องจริงและเคยประสบด้วยตนเองแต่ก็มีวิธีรับมือซึ่งหากควบคุมไม่ได้ก็จะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายส่วนกรณีการเข้ามายึดครองพื้นที่มองว่าเป็นไปได้ยากเพราะประเทศไทยมีการควบคุมที่เข้มข้นพร้อมยืนยันยินดีรับนักท่องเที่ยวทุกชาติและตั้งความหวังให้ปายเป็นเมืองที่สามารถคัดเลือกคุณภาพของนักท่องเที่ยวได้จากความเข้มแข็งของพื้นที่
คือการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่งผลต่อเศรษฐกิจ เป็นบวกให้กับเมืองเมืองนี้อย่างมาก เพราะว่าเมืองปายเราเนี่ยต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวจริงๆนะครับแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้ก็ ต้องยอมรับตรงนี้จริงๆ เพราะว่าเราอาจเราไม่อาจเลือกได้ว่าเรา ต้องการแค่นักท่องเที่ยวชาตินี้ หรือไม่ต้องการนักท่องเที่ยวชาติใดเราเรายอมรับตรงนี้ว่าเรายังทำไม่ได้ และเราก็ยินดีที่จะรับต้อนรับนักท่องเที่ยวในทุกๆชาติครับ
ขณะที่ผู้ประกอบการร้านของที่ระลึกก็มีวิธีรับมือกับนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันพร้อมบอกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติส่วนใหญ่น่ารักไม่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและในปีที่ผ่านมาที่ร้านได้ยอดขายส่วนใหญ่จากนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวตลอดทั้งปี
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็หลายชาติอะพี่ว่าโอเคสำหรับร้านพี่นะเออแล้วพักหลังๆมานี่วันก่อนนี้พี่เห็นก็แบบมาก็ say hello ก็สวัสดีอะไรเงี้ยขนาดข่าวดังขนาดนี้เขาก็ยังยังมาเที่ยวกันอะตามความเป็นจริงแล้วมันก็คือเป็นช่วงเวลาที่ต่างชาติเขาเขาหนีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นช่วงหมอกควัน พอเป็นช่วงหมอกควันเนี่ยเขาก็จะ plan แล้วว่าเดือนนี้เขาเขาก็จะไม่มาคือหรือมาก็อาจจะมาน้อยแต่ปีที่แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าขายได้ทั้งปีเพราะว่าอิสราเอลมา ควันเยอะแค่ไหนก็มาเออเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าร้านพี่มีปัญหาไหมร้านพี่บริหารจัดการได้เพราะว่าเรามีกฎกติกาของร้านเรา
Love Thailand! Love Thailand! Love Pai! Israel, love Pai!
เสียงยืนยันจากนักท่องเที่ยวที่ประทับใจในธรรมชาติอาหารและวัฒนธรรมของอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนจนปักหมุดมาท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องและเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทำให้มีรายได้รวมในปีที่ผ่านมาสูงถึง หกพันหกร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามากว่า หนึ่งล้านสองแสนคน มิ่งสิทธิ์เชี่ยวพานิชถ่ายภาพ นันทิกากิจปาโลทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน
ค่ะ